สวัสดีครับ ประทีปชิณวงษ์ครับ วันนี้เราคุยกันหน่อยนะครับในหัวข้อว่าจุดเปลี่ยนชีวิตกับโควิด -19 นะฮะ ใช่ไหมครับว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์โควิด -19 เกิดขึ้นส่งผลให้ คนทั่วโลกต่างก็ประสบเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทุกอย่างที่กำลังเดิน หน้าอยู่ต้องสะดุดหยุดลง ธุรกิจหยุด การเงินการธนาคารก็หยุดโรงงานบริษัทห้างร้านต่างก็หยุดเราทุกคนต่างก็ต้องหยุด เพื่อไม่ให้โรคร้ายมันระบาด เมื่อทุกอย่างหยุด แต่ปากท้องและครอบครัวไม่ได้หยุด ไม่ได้หยุดอยากไม่ได้หยุดหิวต่างคนต่างก็ต้องกินต้องใช้ ใครมีเงินเก็บใครมีเงินเหลือเก็บก็พอประทังกันไปได้ ใครที่หากินหาวันกินวันก็ต้องลำบากหน่อย มันอยู่ที่ว่าใครที่จะมีสายป่านที่จะยาวไกลมากกว่ากัน หรือว่าใครที่มีงานที่เราอยู่ทำงานแล้วแต่รายได้ไม่หยุดอันนี้ก็สบายหน่อย เพราะรายได้จะเข้าบัญชีตลอดเวลา เมื่อเรามาพูดถึงจุดเปลี่ยนชีวิตกับโควิด -19 ถึงเวลานี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคน คงต้องตระหนัก ถึงงานที่เราทำกันอยู่ได้ละ ถ้าหากเราไม่มีงานอะไรสำรองไว้เลยนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอนเราและครอบครัวต้องลำบาก ต่างต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องลำบาก แล้วเราจะมารอให้ใครมาช่วยจะรอให้รัฐบาลมาช่วยอย่างนั้นเหรอ คงยากอะฮะเพราะรัฐบาลต้องไปช่วยอะไรฮะก็มวลรวมใหญ่ๆ เรามาพูดถึงเศรษฐกิจในครอบครัว เศรษฐกิจในครอบครัวเราจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เราเราต้องแก้ไขเอง ดังนั้นครับผมอยากให้ทุกคนได้คิดนะครับและได้ใช้โอกาสนี้สร้างจุดเปลี่ยนในชีวิต สร้างจุดเปลี่ยนชีวิตในครอบครัวเรา เพื่อให้ครอบครัวเราต้องไม่เจอปัญหา ต้องไม่เจอปัญหาปากท้องไม่ต้องเจอปัญหาความยากลำบากในเมื่อเกิดเหตุการณ์ในครอบครัวเกิดเหตุการณ์ในที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีก มันมีวิธีง่ายๆครับ ไม่ต้องลงทุนทรัพย์สินใดๆเพียงแค่เราเอาตัวเข้าเราเข้าสู่ระบบเครือข่ายผู้บริโภค JAP เพราะเครือข่ายผู้บริโภค JAP นะฮะผมต้องย้ำนะฮะเครือข่ายผู้บริโภค JAP นะฮะเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้มีรายได้ที่ยั่งยืนและมีสวัสดิการที่มั่นคง เพียงแค่เราเปลี่ยนที่ใช้สินค้าที่ซื้อสินค้าจำเป็นที่เราเคยซื้อจากห้างเนี่ย มาซื้อในระบบ JAP ไม่ต้องซื้อทั้งหมดครับ ซื้อบางส่วนเท่านั้นเอง ซื้อเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเอง เพียงแค่นี้ครับ ทำให้เราและใครๆเนี่ยนะครับมีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แน่นอน ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะโทรเบอร์นี้เลยนะครับ 063 976 5444 คุยกับประธาน JAP ได้เลยครับ สวัสดีครับ